เราต่อจากของเดียวนะก็คือ อายะได้บอกว่าการเป็นของตุฮันนี่ไม่ใช่เป็นโดยโรดังนั้นคำถามคือเราถามว่าโรคือซัตหรือซิฟัตเราได้คำตอบเลยว่าโรเป็นซัตไม่ใช่เป็นซิฟัต ดังนั้นในตัวของเรานี่มีทั้งซัตที่เป็นโรและก็ซัตที่เป็นยาซัต นะดังนั้นการมีของตุฮันการเป็นของตุฮันไม่ใช่เป็นในรูปแบบโรใส่ละนี่คำตอบ Kerana jika ada roh padanya pada zat Tuhan ถ้าหากว่าที่ซัตตุฮันนี่มีโรอยู่ด้วยดังนั้นมันชนซ่องซัตเลยซัตนะซัตของตุฮันแล้วก็ซัตโรอีกอันหนึ่ง นะโรอีกซัตหนึ่ง maka tentulah jadi kam muttasil pada zat นี่ เรียนอะไรมากัมมุตตะเซน pada zat เนี่ย นะมันแน่นอนมันต้องเป็นกัมมุตตะเซน pada zat เลยกันไม่นั่น เราเรียนไปแล้ว กัมมุตตะเซนนี่อยู่ในซิฟัตเลย กัมมุตตะเซนอยู่ในซิฟัตเลย ซิฟัตเลยเช็ค
วะฮดานียะห์
วะฮดานียะห์ อัลลอฮฺตะอาลาทรงเอกภาพทรงเป็นหนึ่งนี่ในกี่ประการ เป็นหนึ่งในกี่ประการ สามประการ
สามประการ
หนึ่ง วะฮดานียะห์ pada zat สองวะฮดานียะห์
ซัต
pada sifat สามวะฮดานียะห์ pada af'al ใช่ไหมเอาเราตัดซิฟัตกับอัฟอาลเราก่อนตอนนี้มันเร่งดังซัตใช่ไหมนั่นวะฮดานียะห์ pada zat คืออะไรคือปฏิเสธสองกรรมคือกัมมุตตะเซนแล้วก็กัมมุงฟะเซนใช่ไหมเอาเราไม่ต้องเล่นกัมมุงฟะเซนเราเล่นกัมมุตตะเซนเพราะว่าตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องกัมมุตตะเซนนะต้องอย่าลืมถ้าเราของเราเรียนไปอย่าลืมเอามาต่อให้ได้ กัมมุตตะเซนคืออะไร กัมเทวรวบรวมจากหน้าไล่ซัดไปไล่ชิ้นส่วน หน้านี่ก็เรียกกัมมุตตะเซนดังนั้นในซัดของอัลเลาะห์ตะอาลามีทั้งซัดและก็มีทั้งโร ดังนั้นโรก็คือซัดซัดก็คือซัดอีกซัดหนึ่งดังนั้นซ่องซัดมารวมกันเทเดียวนี่ก็เรียกอะไรกัมมุตตะเซนดังนั้นเมื่อกัมมุตตะเซนตัวหันไม่ได้มีสิฟัตวาดานิยะห์เลยแต่เป็นนั้น เข้าใจไหมนั่นแหละที่บอกว่าการมีของตัวหันการเป็นของตัวหันไม่ใช่เป็นโดยโรพอโรมันเป็นซัดเมื่อซัดตัวหันมีซัดอยู่แล้วมีโรมาอยู่กับซัดลาวเหมือนพวกเรานี่ก็ได้กัมมุตตะเซน เมื่อเรานี่มี เมื่อเรานี่ไม่มีสิฟัตวะดานิยะห์เพราะฉะนั้นบอกว่าเรามีกัมมุตตะเซนมีซัดซ่องซัดซัดแต่เป็นยาซัดซัดแต่เป็นอะไรเลยนะแต่เป็นโรเลยก่อนแต่ตัวหันนี่ไม่ได้มีวิญญาณการเป็นของตัวหันนั้นโดยมีซิฟัตฮายะไม่ใช่มีโรแต่เป็นซัดอยู่ เข้าใจไหมอันนั้นเนี่ยเป็นเรากับเป็นตัวหันไม่เหมือนกันตรงนั้นแหละ นะเป็นเรากับเป็นตัวหันไม่เหมือนกันตรงนั้นแหละนะพอเป็นตัวหันนี่เป็นด้วยซิฟัตฮายะแต่เป็นเรานี่เป็นด้วยซัด นะเป็นด้วยซัดแต่ตัวหันเป็นด้วยซัดของโรแต่ตัวหันให้แต่ตัวหันใส่มาให้ เข้าใจไหม แตกเลยไหมตรงนั้นเช็คได้เลยไหม นะ ถ้าไป pada zat kerana อะไรเพราะว่า roh itu pun zat อันนี้เขาตอบให้เพราะว่า roh นั้นคือ zat juga bukan sifat roh นั้นคือ zat ไม่ใช่ sifat หลักฐานมาจากไหน dengan dalil หลักฐานมาจากไหนว่า roh นั้นเป็น zat ไม่ใช่ sifat dengan dalil โดยหลักฐานว่า malaikat boleh mengambil akan dia akan roh tu เพราะว่ามาลาอิกัตมูตนี่มาลาอิกัตอิสราเอลนี่สามารถ เอาวิญญาณนั้น dengan tidak ambil badan โดยที่ว่าไม่ได้เอาร่างกายไปคนเวลาตายอ่ะมาลาอิกัตมูตเอาเฉพาะวิญญาณไปหรอกแต่ว่าร่างกายตั้งอยู่ที่บ้านนั่นแหละคนที่บ้านก็จัดการอาบน้ำพาไปมายังมาญาติแล้วก็พาไปฝัง นั่นร่างกายไม่ได้เอาไป เอาไปจะไรเอาไปเฉพาะวิญญาณดังนั้นวิญญาณมันเราเรียนไปแล้ววิญญาณจะเป็นซิฟัตไม่ได้เพราะซิฟัตถ้ามันแยกออกจากซัตมันจะเสียหายทันทีแต่โรห์นี้เมื่อมันออกจากร่างกายของเรามันยังมีอยู่เลยก่อน นั่นแหละที่เราเรียนไปในซิฟัตบากอใช่ไหม ซิฟัตบากอนี่บากอมีซองบากอซาตีกับบากอมายาซีใช่ไหมบากอซาตีคือบากอที่แท้จริง นะท่าวอนที่แท้จริงบากอที่สองคือบากอซามานีบากอมายาซี สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่าวอนให้ไม่มีให้ไอ้ที่ตายนั้นตายร่างกายไอ้ที่วิญญาณนั้นไม่ตาย นะแต่ตัวหันไม่ให้บากอให้ท่าวอนนั่นก็คือ7ประการหนึ่งจาก7ประการคืออะไรก็คือโรห์นั่นแหละ นะต่อให้ร่างกายตายไปแล้ว นะไม่มีร่างกายก็เราไม่มีซิฟัตบากอตายไปสุดท้ายปั๊บไปฟังก็หนาว นะนอนกิน แต่โรห์ของเรานั้นอัลลอฮ์ให้ซิฟัตบากอแต่เป็นบากอมายาซีอะไรคือบากอมายาซีคือท่าวอนโดยที่มีจุดเริ่มต้นมาก่อน นั่นก็จะนะมีวันที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาแต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้อยู่ไปตลอดหลังจากวิญญาณร่างกายเสียไปแล้วก็ยังมีอยู่ มันไปตรงนั้น Dan diazabkan dia kan roh นั่นแหละแล้วก็โดยโรห์นั่นแหละแต่ว่าเราถูกอาซับไม่มายังไม่บวชไม่นูไม่นี่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามนั้น อัลลอฮ์อาซับอะไรอัลลอฮ์อาซับโรห์นั่นแหละ นะอัลลอฮ์ตะอาลาอาซับวิญญาณนั่นแหละ Atau dinikmatkan dia แล้วก็เทหรือว่าที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เนียมัตโอ้เนียมัตในสวรรค์นะก็คือโรห์นั่นแหละที่ได้รับร่างกายของเรานั้นมัดไปแล้ว Di dalam kubur ในกุโบรนั่นนะเนียมัตในกุโบร Maka apabila jadi zatnya zat Tuhan tu kam muttasil นะถ้าหากว่า zat Tuhan นี่เป็นกัมมุตตะซิล zat ของ Tuhan นี่เป็นกัมมุตตะซิลหมายถึงว่า zat ของ Tuhan มีโรห์อยู่ด้วยมีวิญญาณอยู่ด้วยถ้าเป็นแบบนั้นมาก็tentu bohong แน่นอนต้องเป็นสิ่งที่ bohong ก็คือเป็นสิ่งที่มุสตะฮีลสติปัญญาของเรายอมรับไม่ได้อย่างแน่นอนอันนี้คำตอบของมันใส่ Tuhan ถึงเป็นโดยที่ไม่มีวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณมันเป็นซัตเมื่อวิญญาณเป็นซัตไปรวมซ่องซัตบันมันก็จะกลายเป็นกัมมุตตะเซนเมื่อเป็นกัมมุตตะเซนแน่นอนต้องเป็นสิ่งที่มุสตะฮีลใส่มุสตะฮีลล่ะเพราะ Tuhan มีซิฟัตวะฮดานียะซิฟัตวะฮดานียะคือต้องประเสริฐกัมมุตตะเซนแล้วก็กัมมุงฟะเซลในซัตในซิฟัตแล้วก็ในอัฟอาล นั้น เชื่อมโยงกันได้ในสิ่งที่เราเรียนไป Kerana tentu เพราะว่า tentu yakni roh yang jadi zat itu roh ที่เป็นซัตนั้น nak ke tempat นั้น เมื่อโรห์นี่มันเป็นซัต ดังนั้นซัตในของโรห์นั้นก็คือมันต้องการสถานที่เพราะมันเป็นจีเรมในประเภทของจีเรมใช่ไหมเมื่อจีเรมนี่มันต้องการสถานที่แต่ตุฮันนี่ซัตของตุฮันคือโยโดยตัวของพระองค์เองและไม่ต้องการสถานที่แต่โรห์นี่เป็นซัตเป็นจีเรมเมื่อจีเรมตาริฟของมันคืออะไรคือต้องการสถานที่ดังนั้นตุฮันนั่นแหละตุฮันวะไม่ใช่ว่าตุฮันบางกลุ่มนี่ตุฮันของมุญัสซิมะห์นี่ มันตุฮันของมุญัสซิมะห์นี่เอาสถานที่บ่ได้ <laughs> ไม่รู้ว่ามาในรูปแบบนี้มา <laughs> เอาสถานที่เพราะว่าในหนังมั่งลงมามั่งยืนมั่ง นะนั่นเอาสถานที่ มันไปตรงนั้น Seperti terdahulu sebut นะเทวาได้กล่าวมาแล้วเสมือนกับเทวานะอายะเดได้กล่าวมาในข้างต้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องของอะไรของกรรมมุตตะเซนกรรมมุงฟาเซนเกี่ยวกับซัตเกี่ยวกับอารอตเทวาต้องการเอาสถานที่นั้น มัดไปตรงนั้นวัลลอฮุอะลัม นะเกี่ยวกับซิฟัตนะซิฟัตอะไร นะซิฟัตฮายะ พอเข้าใจไหมพอเข้าใจไหมไปได้ไหมนั้น ใช่กว่าเผื่อ ไม่อยากนะซิฟัตฮายะบอกมันไม่ได้มีตะลุพอไม่ได้มีตะลุมันไม่ได้นั้นหมาก ไม่ได้แตกไปหมาก แต่สรุปตะกี้ ซิฟัตฮายะนี้เป็นหนึ่งจากซิฟัตมาอานีนะเป็นหนึ่งจากซิฟัตที่มีอยู่ที่ซัตของอัลลอฮ์ โดยซิฟัตฮายะนี่แหละอัลลอฮ์ตะอาลาจึงเป็นอัลลอฮ์เป็นอัลลอฮ์ทรงเป็นโดยซิฟัตฮายะไม่ใช่อัลลอฮ์ทรงเป็นโดยซัตที่ว่าอีกซัตหนึ่งที่เรียกว่ารุห์ มนุษย์นี่เป็นไม่เหมือนกับตุฮันเพราะว่ามนุษย์เป็นเพราะว่ามีซัตอีกซัตหนึ่งอยู่ในร่างกายของมนุษย์ก็คือมีรุห์ แต่ตุฮันเป็นโดยเปฮิดบเป็นโดยซิฟัตฮายะ นะอัลลอฮ์ทรงเป็นโดยซิฟัตฮายะซิฟัตที่พึงพาอยู่ที่ซัตของตุฮัน นะพึงพาอยู่ที่ซัตของตุฮันก็คือ